เพชรพารวยสวัสดีซี่สุภูสุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของคนฝั่งโขงเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่24กุมภาพันธ์2568มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนามันออกกัน705ล่างก็คือ67เนาะพี่น้องเนาะ ล่าง67อันนี้คือผลมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งของคนฝั่งโขงบัดนี้พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังตอนสรุปก็ได้ มันจังหูจังเห็นมาทุกอาจารย์ทุกสำนัก คนฝั่งโขงนี่เข้า67ตรงๆพี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่งนี่ก็มาบนมาล่างเด้มา0ก็มา6ก็มาเพิ่นเน้นที่0 0ก็มาอยู่พี่น้อง ส่วนจับคู่นี่เข้า67ตรงๆนี่พี่น้องเข้า67ตรงๆเห็นบ่ เข้า67ตรงๆเลยมันออก67ล่างเห็นบ่เพิ่นให้มาเป็นบนล่างได้พี่น้อง เลขวิ่งนี่มาบนมาล่างจับคู่นี่เข้าล่างตรงๆเบิ่งเพิ่นเน้นให้60เลขออก5เลขออก05เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อพี่น้องเลขวิ่งเข้า เลขวิ่งนี่มาบนมาล่างเลย คนฝั่งโขง จันทร์24เลขวิน9 6 2 6 7เลขคือ6คือ2ตัว มันให้มาบ่ได้ ให้มาบ่ได้เลขวิ่นคือ6 2ตัว เอ้า เป็นให้มาจังใดก็เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง หรือวันสิเบิ้ล66บ่ คือเขียนมันเขียนผิดบ่เนาะ เลขวิ่น6คือซ้นกันเนาะ เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง เลขวิ่นเพิ่นให้มาสิ6มีคือมี6 2ตัว มันลงส่วนมาเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้าเดี๋ยวจะองค์พอ
เอาบ่รอดบ่แม่นหยังดอก ปูศิลาติ
เออจะเอา
เอามาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้ตัวจัง อ้าวพี่น้อง บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เหรียญปูศิลาแม่พี่น้อง เหรียญปูศิลาพี่น้อง FC ท่านใดเดี๋ยวเขียวมาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ให้วิ่ง6 6กับ7เพิ่นเน้นที่6เน้นที่6ตัวเนาะพี่น้องมันเลยจับ เลขวิ่นยังไงจังมี6 2ตัว เพิ่นก็บ่ได้แจ้งมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า6 2ตัวเพิ่นให้จังใดก็เอาจังซั่นล่ะ ส่วนจับคู่62แล้วก็66แล้วก็67ก็ยังมีมากอยู่ สิมาตัวเก่าพี่น้องมันออก67อยู่ที่มือมันสุกร์92 96 97 ที่นี่เลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นก็ เลขสามตัว 4 9 6 5 9 7โอ้เลข คนฝั่งโขงจับเลขคือจะขึ้นสูง FC ไปถามว่าซีมาจากไสพี่ว่าเลย ก็อยู่ในสูตรของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับให้มันเป็นหลักร้อยซื้อดอก มาเบิ่งตัวเน้นมานี่96 97พี่น้องอย่าลืมนะบนล่างไปกลับเพิ่นบ่ได้ปักหลักที่เลขเพิ่น บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันจันทร์ที่24กุมภาพันธ์2568ลาว คนฝั่งโขงเลขติดเลขวิ่นเพิ่น9 6 2แล้วก็6กับ7 6 2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่น เพิ่นก็ให้วิ่ง6กับ7แต่เพิ่นมาเน้นที่6 6 2แล้วก็6 6 6 7 9 2 9 6 9 7เพิ่นเน้นให้9 6 9 7พี่น้องเน้นติดก็เน้นติด6ติด7นั่นล่ะมันก็มีเลข2หลักเพิ่นก็จับให้ซะนี่ เลขวิ่งก็6กับ7เพิ่นเน้นที่6เพราะว่า6มัน2ตัวไหมพี่น้อง6 2ตัว เลข3ตัวนี่4 9 6แล้วก็5 9 7ได้พี่น้องได้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ ขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆคอยพี่น้อง รวยๆเฮงๆปังๆกันมาแรกเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม